โอ้โหเชี่ยผมไม่อยากที่หนึ่งเลยอะพี่กลัวคนอื่นรู้สึกต่ำต้อย
เฮ้ย แทนอย่าพูดอะไรอย่าพูดอะไรอย่าพูดอะไรเดี๋ยวเด็กมันเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย RazerGold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอด Lazada K PLUS หรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ RazerGold อยู่ข้างล่างเลยถ้าไม่อยากจะหิวตายระหว่างเล่นเกมผมขอแนะนำเป็น Grab Food เกมเมอร์อย่างเราไม่ต้องทนอีกต่อไปเพราะว่าที่นี่มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลื่อนลงมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นผัดไทย KFC หรือน้ำชาไข่มุกดีๆเนี้ยวไก่ก็มีอิ่มอร่อยได้ที่หน้าจอไม่ต้องลุกไปไหนเดี๋ยวเขามาส่งเองโค้ดเกม60สำหรับผู้ใช้ใหม่เกม25สำหรับผู้ใช้เก่าอย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดด้วยนะครับ Grab Food มาเจ็ตสแปมนะด่านอะไรวะเอเซนไม่รู้อะสแปมไปก่อน
ให้ผมเล่นตัวอะไรดีกว่าพี่
เอาที่แทนนี้ถนัดดีกว่า
ไม่ต้องทุกตัวดิ เดี๋ยวผมเป็นตัวสแกนให้พี่แล้วกันพี่รู้สึกจะชอบสแกนสุดแล้ว
<laughs> ไม่ต้องเอาที่แทนนี้เล่นแล้วเซียนดี
นี่ตัวนี้เซียนพี่
ไม่สแกนแต่มึงยิงไม่โดนมันสแกนไม่ติดมึงจะสแกนทำบ้าอะไรล่ะ
เฮ้ย พูดดีๆพูดดีๆพี่ผมอยากให้พี่พูดดีๆ
โอเค
โอ้โห
ก็แทนนี่ยิงไม่มันสแกนไม่เจอคนนะดิแล้วแทนนี่ก็บอกว่าโล่งโล่งกูแดนเข้าไปมีเป็น10
เออ คือ พี่ <laughs> พี่เอาง่ายนะพี่ชวนผมเล่นโซ่พี่ต้องมั่นใจในตัวผมแล้วพี่อย่าแบบว่ากับความรู้สึกของตัวเอง เป็นไงสแกน เจอหนึ่ง
พี่สองโอ้โหปืนแม่งแบบซบทูเวย์โสโมซีเทรเกินว่ะ CT หนึ่ง ตลาดหนึ่ง ผม
Last player standing.
พี่ไอ้คำว่าคมเนี่ยมันทำให้เป้าผมเขไปหมดเลย
สแกนอะไรอ่ะ
นี่ไงเช็คข้างใน market
เชีย ตัวแข็งหรือเปล่าเนี่ย นี่มีไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไอ้แม่งสแกนไปกูก็ตายอยู่ดี
พี่เช็คอะไรเนี่ย เขามึงเดินมา
สวย nice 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 ผม
Spike down mid.
Wait, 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 wait. All B, all B, all B, all B.
รถ เนี่ย
ที่อาจจะ rotate อย่างเดียวเลยโซว่าเฮียขอโทษครับ
<laughs> ผมเองพี่โซว่านี่ผมเอง
<laughs>
Reloading.
โอ้ยแดนนี่ต้องเอ้าโอ้
เอ๊ะแล้ว
มันอยู่รูนั่นน่ะรูขวามือ สวย
เป็นยังไง
โอ้โหแม่งออกมายิงพี่ตอนแทนนี่เล่นโดรนนะพี่
Nice kill.
One down. I'll find you.
See you see
Bro, bro, chill, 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 chill. Why you so mad, bro?
Let's go โซวา
On the right.
One enemy remaining.
Look at me bro
ตูดุนตูดุนตูบัดตุงตูเมนุมตูบุงตูบุง
โอ้เชี่ยผมไม่อยากที่หนึ่งเลยอะพี่กลัวคนอื่นรู้สึกต่ำต้อย
ได้เขาได้เขาได้
Here.
นั่นนะพี่ผมรอดักอยู่
ได้เลยได้เลยวางเลย planting planting planting
โอเค
Bro, calm, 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 calm.
อ้า เจ็บ
Last player standing.
เวง เฮ้ย แทนอย่าพูดอะไรอย่าพูดอะไรอย่าพูดอะไรเดี๋ยวเด็กมันจะนี่ เดี๋ยวเด็กมันจะ <laughs> โอ้ย
โอ้ผมว่าไอ้สดตะเกียบตัดลง TikTok ได้เลยนะพี่
มั่วเกินมงมีแล้วใช้หมดเลยหยดเมื่อกี้
<laughs> โอ้โหแล้วคือผมไม่มีทางเหลือเลยพอพี่เลยวันเนี้ย
<laughs> มาดิ
Where are you? Stay down.
ตายสอง
See, bro, force, bro. Very good.
สัตว์เฮ้ย
Low, low, low. I hit them. I hit 30, 30, bro. 30, 30. Trust me, trust me.
เอ็กเดียดเอ็กเดียดเอ็กเดียด
สามการสามการ
ไอ้เดียดแค่มีคิดสิไอ้ขึ้นเสียบ
One market, one market.
ว่าแกที่โรที่โร
Killjoy low.
ทูโรทูโร bro
One enemy remaining.
อายุแค่สว่า
Nice one, bro. Nice one.
อ้าว
อันนี้สามการสามการ
One A side. Just chill, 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 bro. Walk, walk, walk. Why you keep?
ชนะ
Chill, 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 chill. Fake B, fake B, fake B. You guys fake B, fake B.
วันนี้ โอ้ย
Last player standing.
เล่นอย่างนี้
Spike down A.
Oh my god.
Stay focused.
Mid to B, mid to B หุย
Mid to B, okay.
บินเล่นละ
นี่
I'll find you.
Hello scan bro, what the scan?
สแกนอยู่เนี่ยมันเลยไปไกล
Bro,
โอ้โหมึงแต่นี้เราสแกนเลยฐานมันไปเลยอ่ะพี่ก็นึกว่าไม่มีคนนะดิ
One B, one B, one B, one mid.
Spike down mid.
We can do it, we can do it. T T T 5 2
Placing swarm.
C T 2 C T 2
G 2, yeah.
2 2 C T 2 Let's go.
ครับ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 ใจเย็นครับ
C T 2 C T 2 One C T 1 C T last bro. Nine.
Let's go, let's go. One tap, one tap. Let's go. One more, one more, one more, one more. Again, again, again. Bro, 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 bro.
What are you doing, bro? What tap? ห่วยมันลบตัวละ110แล้วแต่เด้
Bro.
Bro.
I'm dead, bro. I'm.
โอ้โหมึงยิงห่วยอย่างวะ
Bro, bro, bro. All literally P. All P, all P. White tie, white tie.
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วน้องเบ้าหัวร้อนนี่เปรต
Soba low, Soba low, Soba low, Soba low.
Let's go Let's go
Last player standing.
โอ้128พี่
Yeah. Kill, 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 kill. All one, tap, all one tap. NT, bro, NT.
อากาลิกิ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  ลิ
I think we lose I think we lose I think we lose แทนนี่พี่บอกแล้วเราไม่ควรจะหยิบโซว่ามาดูสภาพพวกเราดี
โอ้ ดูพี่ดูสกอร์ผมนี่ปุ๊ก
โอ้แต่นี่ยิง12มาตั้งแต่ตา1ตา2อะอะไรเงี้ยก็แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ควรเหลือล่ะ
โอ้ย
<laughs> โดนกูไม่ดีเด็ก
เออ
It's P, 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 P. For sure P, bro.
You should run.
I'm going the prowler, prowler lah. Prowler ah, prowler ah.
<laughs> พูดอย่างเดียวไม่ยิงเลยเฮียเอาหน่อย
Yeah, bro, yeah, bro.
Reloading.
One side, one side.
Bomb grenade out. Blocking sight.
Oh, one low, one low, one tap, one tap.
One enemy remaining.
Let's one low, two, one tap.
เออเอาหน่อยดิวะเฮีย
ลูกพี่ ลูกพี่
Let's go, let's go.
<laughs>
Again, bro, again, again, again.
ไอ้บังมึงเอาจริงสักทีดิเฮียเกมเปลี่ยนแล้ว
Yes, yeah.
อ้าวอ้าว
Spike down mid. One enemy remaining.
Let's go, let's go.
เอาเอาอ้า
Wait, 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 one more, still one more, one more.
เมตรเมตรเมตร
What the fuck, bro?
Yikes.
Let's go, let's go.
Do you see?
Easy, easy.
Do you see on top rank, bro?
โอ๊ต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 
Yeah, bro, easy, easy.
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
Oh, easy. Oh, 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 oh.
ผัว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 
Reloading.
Go, go back, go back.
เจ้าเจ้าชู เรา ว้าว
Nice old bro, nice old.
แม่แม่งโคตรเจ็บเลย
Let's go. They are P, P.
บูปากมันหน่อยดิ
Spike planted.
ไอ้ที่นี่พูดเยอะแต่คือไม่ยิงเยอะเหมือนพูดเลย
พูดเยอะสกอร์ไม่ขยับเลยสัตว์
Last player standing.
Flawless.
Bro, bro, bro. Five people, bro. Why you leave me alone, bro, bro?
Match point.
นี่
Bro, can you buy me Odin, Odin? If you buy me Odin, we win.
โอ้เด็กอยู่อะ
โอ้ดี the fucking no bro
หมา
Yeah, Odin, bro.
no no
Yeah.
Cannot do shit in game fuck you noob
Yeah. Let's go, let's go. Odin, bro, Odin. We win, we win, bro.
โอ้ยแพ้เลยฮิ
I throw recon, we win, we win, we win.
You want to play? Let's play.
ย่าได้เบรอ
พี่ผมเครียดว่ะ
My bad นะ bro
Let's go, bro. We win, we win.
Last player standing.
Let's go. Let's nice old,
เ
bro. Nice old, nice old.
เชื่อใจผมเชื่อใจผมเชื่อใจผม
โอเคโอเคโอเค
Long.
พี่ก็จะพีดเลยนะจ๊ะไม่แพ้เนี่ย
Attackers win.
ฮะ
เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้เราเกมไป
โต
เมื่อกี้แต่เสียงเหมือนแทนแบบป้องปากด่ามาเลยโอ้โห
ไม่
แรงกูลบอีกละแรงผมลงอีกแล้วทุกคนคิดดูดิครับ
โอ้โห เวลคัมกาเฟ่
ดูครับผมอยู่โก2มา10 ปีพอผมเล่นกับแทนนี่แค่ตาเดียวดูผมลงมาโก1อีกแล้ว
พี่สกอร์เลยต้องเท่ากันโทษไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้โอ้โหเนี่ย
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/Naklas Live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน